นัดกูมาตั้งแต่6 โมงเช้ากูมาตั้งแต่ตี 4นี่กูยังไม่ได้เข้าเลยสักฉากหนึ่ง บ้าเปล่าวะ
อ้าวนะ
ฮะ
บ่นอะไรอ่ะ
อ้าวกูยังไม่ได้เข้าเลยสักฉากนึง แล้วมึงคิดดิ กูเข้าวงการมาตั้งนานแล้วมึงเป็นพระเอกกูเป็นตัวประกอบเป็นบ้าเปล่าวะ
จะบ้านะนี่ทั้งวันยังไม่ได้เข้าสักฉาก
ยังเลยเนี่ยกินแต่ลูกชิ้นจนบวมหมดแล้วกู
นี่ผม16ฉากแล้วเนี่ย
โอ้โห นี่มึงถ่ายเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ผมมา9 โมงถ่าย16ฉากแล้ว
โอ้โหกูมาตั้งแต่นัดกู6 โมงกูมาตั้งแต่ตี 4ยังไม่ได้เข้าเลยสักฉากหนึ่ง
น้าไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่เขาเห็นนั่นแหละเดินได้เห็นก็ยังไม่ทักกูเลย
พี่ก้องครับ
จะบ้าเปล่า
ได้เวลากินแล้วพี่
เอามาอีกแล้วเหรอ
เอาเลยพี่พี่พศจัดมา
โอ้โหไอสัตว์นี่ขี้จะแตกอยู่แล้ว
กินไปก่อนพี่กินไปก่อนพี่กินรอไปเลย
โอ้โหอะไรอย่างอะไรอย่าง
พี่พลได้เข้าฉาก
อะ
พี่พลได้เข้าฉาก
เอาแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวก็ไม่ได้เข้าอีกตอนนี้เขาจะเลิกกองอยู่แล้ว
ฮะ จริงเปล่า
เออ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยพี่
อะไร
ของพี่พศลืมหยิบ
ออกมารถเขาไม่ต้องกินกัน เฮ้ย
ไปไปเลยไปเข้าฉาก ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
รอก่อนรอก่อน
เอ้า ไอสัตว์เอ้ยเป็นเฮียอะไรไม่ได้เข้าอีกแล้วฮะ
รอฟ้ามืดกว่านี้หน่อย
โอ้โห นี่ยังมืดไม่พออีกเหรอเนี่ย
เอาให้มืดสนิทเลย
เอาผ้าดำมาคลุมก็ได้
เขารอแสง
แสงอะไรอ่ะ
ก็รอไงพี่มีกลางคืนไง
ไหนอะเหรอ
ใช่พี่พลให้แต่งโบโซ่
โอ้โหแต่งไปโชว์พ่อเลยเฮียโบโซ่ บ้าบ่าหนังมวยมีโบโซ่
พี่
ฮะ
พศบอกเอาผลไม้รวมมาไว้ก่อน
โอ้ยกูเบาหวานกูจะกินอะไรได้นักหนา
รวมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กินไปก่อนเลยพี่พศกินก่อนเลย
มึงแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่มึงเข้า
แล้วก็ฉากต่อไปพี่พลบอกให้ข้ามให้ว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ฮะ ให้พ่อออกมาเล่นเถอะโอ้โหเรือเยอะขนาดนี้ไอ้สัตว์ไม่ถึงครึ่งคลองก็เอาไปแดกแล้ว
เฮ้ยนะนี่ขี้บ่นนี่หมายเลย
อ่ะอาหารรวมกินนะ
ใช้ไปเปลี่ยนชุดโบโซ่รอเลย
โอ้โหกูยังไม่เข้าหรอกกูอีกนาน